หนูอิ่มท้องสมองปลอดโปร่ง จากปัญหา ที่นักเรียน ไม่ได้รับทานอาหารเช้า มาโรงเรียน ทำให้นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือ ส่งผลให้ผลสำเร็จของโรงเรียน ตกต่ำ จากปัญหานี้ทางโรงเรียน ได้ดำเนินการจัดหา งบประมาณและจัดตั้งกองทุน เพื่อ ดำเนินการกิจกรรมในการทำงาน ของโรงเรียน โดย ให้นักเรียน หารายได้ระหว่างเรียน โดยวิธีการยืม เงินจากกองทุน อาหารเช้า น้อง หนูอิ่มท้อง สมองปลอดโปร่ง วิธีการดำเนินงาน ให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียนนั้น นักเรียน จะทำกิจกรรม ต่างๆภายในโรงเรียนเพื่อเสริมสร้างรายได้ เมื่อนักเรียนมีรายได้แล้ว นักเรียนก็จะนำเงินที่ได้ แบ่งออกเป็น 3 ส่วน 1. นำเงิน ส่วนที่ 1 คืนกองทุนเพื่อความยั่งยืนของกองทุน 2. ออมทรัพย์ นักเรียนจะมีบัญชี ในธนาคารโรงเรียนเพื่อออมทรัพย์ในวันข้างหน้าของโรงเรียนเอง 3. ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เนื่องจากนักเรียน ต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนกิจกรรมในการ หารายได้ระหว่างเรียนนั้น ทางโรงเรียนได้ ให้นักเรียนสร้าง ให้นักเรียนได้สร้างความรู้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติมาดำเนินงาน ทำกิจกรรม นะครับ ความพอประมาณ นักเรียน สามารถเลือก กลุ่มชมรมอาชีพของนักเรียนเอง โดยความสมัครใจ 2. ความมีเหตุผล นักเรียนสามารถใช้ ประโยชน์ ได้อย่างเต็มความสามารถ 3. ภูมิคุ้มกัน นักเรียนทุกคน ได้รับประทานอาหารเช้า ภายในโรงเรียน 2 เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ นักเรียนมีองค์ความรู้ในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการดำเนินงานประกอบ อาชีพ 2. เงื่อนไขคุณธรรม สร้างความรับผิดชอบในการทำงาน ที่เป็นหมู่คณะภายในตัวนักเรียน 4 มิติ 1. มิติเศรษฐกิจ ด้านเศรษฐกิจ นักเรียนมีรายได้ มีการออมทรัพย์ เพื่อวันข้างหน้าของเรียนเอง 2. ด้านสังคม นักเรียนได้ช่วยเหลือ และแบ่งปัน 3. สิ่งแวดล้อม เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมใดๆแล้วส่งเสริม และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน 4. ด้านวัฒนธรรม ทำให้ เกิดคุณค่า ภายในตนเองและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข